เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา ชาวไทยหลายๆคนทั้งที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศ รวมไปถึงผู้คนทั้งโลก คงจะทราบข่าวกันแล้ว เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ทรงเสด็จสวรรคต นับว่าเป็นข่าวที่นำมาซึ่งความสูญเสียของชาวไทยทั้งประเทศจริงๆ โดยส่วนตัวแล้ว ตอนที่ได้ทราบข่าวแถลงการณ์จากสำนักพระราชวัง ก็รู้สึก บอกไม่ถูกเหมือนกัน เป็นความรู้สึกที่มัน ไม่สามารถมีคำอธิบาย ทุกอย่าง รอบตัวตอนนั้นมันอยู่ในความเงียบสงบ ลูกอยากให้เกิดปาฏิหาริย์ ลูกอยากเชื่อในปาฏิหาริย์ แต่ คราวนี้มันไม่เกิดขึ้น ภายใต้ความเงียบสงบในตอนนั้น มันก็ ยังมีอีกหลายๆความรู้สึก ที่เกิด ภาพความรู้สึกลึกๆที่ติดอยู่ในใจ ตั้งแต่ตอนเด็กๆมันก็ผุดขึ้นมา รู้สึกดีใจมากๆ ที่เราได้เกิดทันในยุคของท่าน เห็นสิ่งดีๆที่ท่านได้ทำความรัก ที่ท่านมอบให้ประสบนิกรชาวไทยนั้นมันมากมายเหลือเกิน พระองค์ทรงเป็นพ่อ ไม่ใช่พระเจ้าเดินดินหรืออะไร แต่ทรงเป็นพ่อที่ทรงงานหนักทุกวันเป็นเวลา เจ็ดสิบ ปี โดยไม่มีวันหยุด ไม่มีวันได้พักผ่อน ตอนนี้ทรงเป็นคุณปู่ที่ยังทรงงานทุกวัน พระองค์ทรงเคยตรัสไว้ว่า พระองค์ทรงหยุดพักไม่ได้ เพราะประสงค์นิกรของพระองค์ท่านลำบากยากเข็ญอยู่แล้ว แค่เพียงวันเดียวที่ทรงทรงงานเพิ่มขึ้น ก็จะทำให้พวกเขามีความสุขเพิ่มมากขึ้นอีกวัน วันนี้ ในวันที่ในหลวง ไม่สามารถมองประชาชน ด้วยสายตาอบอุ่นผ่านกระจกรถได้อีกแล้ว แต่ท่าน จะมองประสบนิกรของท่าน จากบนฟากฟ้าแทน อยากให้พระองค์ทรงรู้ว่า ไม่ว่าจะกี่ปี ไม่ว่าพระองค์จะอยู่ที่แห่งหนไหน ประชาชนของพระองค์ก็พร้อมจะมารวมกัน เพื่อให้ท่านเห็นว่า มีคนมากมายแค่ไหนที่รักพระองค์ ลูกรู้แค่ว่า ลูกภูมิใจ และรักในหลวง ไม่ว่าชาติไหนๆ หากลูกมีบุญ ขอให้ได้เกิดเป็นประสบนิกรของพระองค์ เป็นข้ารองพระบาทรับใช้พระองค์ทุกชาติไป